อำเภอกระโปงจังหวัดพังงาจากโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรทฤษฎีใหม่ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่โรงเรียนบ้านปากคลองตำบลรมณีเพื่อปลูกฝังให้เยาวชนรู้จักและตระหนักถึงการดำรงชีวิตแบบพอเพียง นายประกอบศรีทวีในอำเภอกระโปงเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตกิจกรรมเกษตรทฤษฎีใหม่ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่โรงเรียนบ้านปากคลองตำบลรมณีอำเภอกระโปงจังหวัดพังงาโดยมีนายคมชาญเสวตะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากคลองและนายวิรุณตันวานิชที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาพร้อมด้วยครูอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนบ้านปากคลองร่วมรดน้ำพรวนดินปลูกผักบุ้งและหมันเทศภายในบริเวณโรงเรียน นายอำเภอกระโปงกล่าวถึงกิจกรรมดังกล่าวว่ากิจกรรมการปลูกผักบุ้งและหมันเทศเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้ปกครองนักเรียนและชุมชนได้ร่วมกันดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันสำหรับโรงเรียนบ้านปากคลองมีนักเรียนประมาณ103คนเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6และกิจกรรมนี้ยังเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับทางกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีโครงการตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงโดยในระยะแรกได้เริ่มต้นการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวจากศูนย์การเรียนรู้ที่อำเภอมายังชุมชนและขยายมาสู่ครัวเรือนของราษฎรและโรงเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนบ้านปากคลองซึ่งถือว่าโครงการดังกล่าวมีประโยชน์ต่อนักเรียนเป็นอย่างมากทั้งช่วยสร้างรายได้จากผลผลิตและได้เรียนรู้หลักการตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตของนักเรียนต่อไปในอนาคต
ยิ่งโรงเรียนปากคลองแห่งนี้ ท่านผู้อำนวยการร่วมกับเพื่อนครู และก็ผู้ปกครอง ได้ไปดูงานที่ เขตท้องที่ตำบลรมณีเป็นครั้งแรกตอนเกี่ยวข้าว แล้วต่อมาท่านผอ.ก็ได้นำเด็กนักเรียน ไปดูงานที่ตำบลท่านา และท่านผอ.ก็ได้มาคิดเพื่อที่จะ ให้ ความคิดเหล่านี้ซึมซาบไปสู่เยาวชน การย้ายความคิดเหล่านี้ซึมซาบไปสู่เยาวชนนั้น ก็ต้องเริ่มต้นด้วย ให้ลูกหลานเราปฏิบัติ ท่านผอ.ก็ได้นำเรียนและปรึกษาทางอำเภอทางอำเภอก็พร้อมที่จะสนับสนุน ด้านวิชาการ วิชาการในที่นี้หมายถึงบทเรียนที่ได้มาจากการปฏิบัติ โครงการนี้ถึงได้เกิดขึ้น